สวัสดีจ้าพี่น้อง ตอนนี้เราอยู่ที่ประเทศสเปน ชื่อเมืองว่าอารุคัส และคุณอยู่กับรายการอิสานวีซ่าพี่น้องจ๋า วันนี้เรามากับแขกรับเชิญนะคะ แขกรับเชิญก็คือคุณพี่
สวัสดีค่ะ
ไก่นะคะจากเมือง จากหมู่เกาะอย่างก็
คานารี
คานารีไอแลนด์นะ
ค่ะ
จากหมู่เกาะอย่างก็
คานารี
คานารีไอแลนด์นะ
ค่ะ
คะวันนี้เราอยู่ที่เมืองอะไรเอ่ย
ตอนนี้เราอยู่ชื่อเมืองอารูกัสค่ะอยู่ค่ะ
อาลูกัสนะคะ อากาศสวยมาก
เป็น พื้นเมืองเก่า
พี่น้อง นี่ค่ะ เนาะเป็นเมืองเก่า เมืองนี้มีความสำคัญก็คือปลูกกล้วย
ๆใช่ค่ะ ส่วนมากจะทำเกษตรกรรม
ปลูกกล้วยส่งนะคะเกษตรกรรม
จะเป็นกล้วยกาแฟ
ใช่ไหมหา
ค่ะ
แล้วก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงคริสต์มาสก็อย่างที่เห็นนะคะ
ใช่ค่ะ คนที่นี่เขาจะให้ความสำคัญกับ
เมืองเขาจะงามแฮง คริสต์มาสมาก
คริสต์มาสแล้วเขาจะรักครอบครัวเขาจะวันนี้ก็คือพรุ่งนี้ก็คือวันทานข้าวกับ
นี่ค่ะ วันครอบครัวนะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เนี่ยตอนแรกก็ตั้งใจมาแล้วก็แปลกใจเนาะคุณพี่ ว่าทำไมมันมีกล้วยเยอะจัง
ฮะ ใช่ค่ะ
นะ สรุปแล้วที่นี่ก็มีเขามีอุตสาหกรรมกล้วย
ใช่ค่ะ
ที่ประเทศสเปนเนาะพี่น้องเนาะ
ใช่ค่ะ
มาฝาก
เขาเรียกเกษตรกรรมอีพอ
เกษตรกรรมส่งออกนะคะ
แมนการเกษตรกรรมค่ะ
นั่นนี่มีน้ำไหลตลอดเวลาเลย
น้ำมาจากน้ำค่ะ ใช่ น้ำจากภูเขา น้ำจากภูเขานะคะ
<laughs> ก็ทำจากบอลลูนนะคะ เป็นบอลลูนนั่นนะบอกว่าเหมือนบอลลูนเลย
น่ารักนะ ได้แล้วมั้ง
สีแดง
น้ำนี่มาจากภูเขาค่ะ
น้ำมันละจากภูเขาบอกคุณพี่
ค่ะ
มันจะเย็นนะ
เย็นไหม
เย็นค่ะ
ค่ะ ที่นี่เขาจะดื่มน้ำบนภูเขาได้
ใช่ไหมอ๋อ
แต่ว่าตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เขาจะไม่ดื่มต้องขึ้นไปอีกที่เตลอค่ะ
เป็นน้ำสปาเนาะ
ที่เขาจะมีบริษัท อาวาเดเต้หรอ
อ๋อนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นสวนนะฮะ
สวน สวนสาธารณะใช่ค่ะ
สวนหย่อมสวนสาธารณะ
ตอนวันนี้พอดีเขาจัดงานหน่อยนึง
นะครับไปทางไหนดีนะเรา
แล้วก็สมหวังค่ะ
นี่นะคะ ถ้ามากลางคืนคงจะสวยเนาะ
ใช่ มันมีไฟค่ะ
มีไฟ ตื่นเต้นกันต้นไม่หอดต้นกล้วยต้นอีหยังกับบลูนี่ ถามพ่อใหญ่ละต้นอีหยังนี่พ่อใหญ่นี่
Cali, ¿cómo se llama ese árbol?
Este es Drago.
ฮะ
Drago.
Drago.
ดราโก้เหมือนกับดราก้อนไหม
Autóctono canario.
ที่เนี่ยคือนี่เป็นไอ้ต้นไม้ประจำเกาะ
อ๋อต้นไม้ประจำเกาะชื่อดราโก้นะฮะ
ค่ะ ดาโก้
ป้าต้นใหญ่แห่งสูง
ระวังเหยียบม้าเพิ่นได้เนี่ย
โอ้ย
อ๋อปาตาโน
อันนี้ต้นกล้วยไม่ใช่ต้นกล้วยใช่ไหม
ก็เหมือนต้นอันเนี้ยต้นอะไรที่ดอกเหลืองๆอ่ะ
เนาะ ต้นแครอทนะใช่ไหม
ไม่รู้ต้นอะไร แต่ไม่ใช่กล้วยแน่นอน
ไม่ใช่กล้วยเนาะ
นั่นเนาะค่ะ
<laughs> แมนอยู่บ่บ่แมน
มันบ่แม่นแต่ว่ามันอันคล้ายๆต้นดอกอีคือเคยเอาไปกินแล้ว
บ่มันเป็นจังไดโอ้ย
มัน
มันก็คาตัวนี้
ค่าคักๆนั่นแหละ
เออไหนดมดูสิ
บ่แม่นมันเป็นดอกอีคือ
ดมดูสิคุณพี่ดมดอกใบอ่อนๆมันดิ
ดอกอีคือ
เอามันก็แมนอยู่ได้ล่ะ
ก็แม่นนั่นแหละเอาไปกินได้อยู่ได้ล่ะบ่ตาย
เนาะ
ดอกอีทื่อไหมหูจักบ่
เนาะ โน่ฮู้
เออ
เอาไปสับใส่ปลาร้าสับปลาร้าบองเนาะ
ใช่อุ้ยเนาะเนาะมันต้มกับเนาะ
เนาะแมนเอาไปลวกจิ้มน้ำพริกเนาะเออ
ป้า เออแค่นี้เนี่ย
Bambú.
Sí, después yo entiende dónde ahora.
<laughs> แบมบูนะ <laughs> นี่นะคะท่านผู้ชมแล้วก็ อากาศที่นี่จะดีมากเลยเนาะอากาศเย็นฉ่ำเนาะเหมือนเปิดแอร์เนาะคุณพี่
ค่ะ
นะและน้ำอันนี้มีดอกสาวน้อยปะแป้งด้วยนะคะ
แม่นค่ะมีค่ะ
เนี่ย มีอะไรก็ไม่รู้นั่น
Aquí esto,
อากิ
school para personas.
อันนี้น้ำปะน้ำจากยังเกาะ น้ำจากภูเขาค่ะ
อ่าที่นี่คุณเบิร์ตมันจะเป็นโรงเรียนสอนที่ว่าทำไอ้แกะสลักหินพวกอะไรอย่างเงี้ย
โรงเรียน อ๋อโรงเรียนสอนแกะสลักหินนะคะ นะคะ
ป้า
ดีนะที่เรามาขบคนรู้จักทั้งนั้นเราจะได้แบบ
ป้า
เขาก็เลยมีอนุสรณ์แบบนี้นะคะ
เอ็นเทวุตาบิสตันบิสตัน อากี้
¿Qué?
บิสตัน
เวลา อ๋อ อันนี้ก็คือ ของคริสต์มาสนะคะ
Navidad.
ที่เขาแกะสลักหินไง เนี่ย นี่เขาทำด้วยมือนะ
นี่
นี่เราต้อง
ดูนะคะท่านผู้ชม ว้าว
เขาทำเอง
พระเยซูเกิดนะ คะ
Jesús, Jesús.
เยซู
นี่เขาเรียกเยซู
เป็นตุ๊กตาไว้ให้คนดู
Eso, los Reyes Magos. ¿Vale?
The koning
Al nacimiento de Jesús.
we have the three koning for the three king นะคะ three king นั้นก็จะ represent the white one, the white one is the white people and the black one is the black people
อืม
and the yellow one is Asian,
อ
so three kings.
ื ม
Ok.
<laughs>
En entiende más yo no ya yo solo Buddha yo no entiende.
นี่
Y estos son casas
Yeah, they bring the present.
típicas de Aruca, de aquí.
They bring the gold and the mirror and the กำยาน
อืม
ไม่รู้กำยานเรียกว่าอะไร
เนี่ย Casa de Lucas
อันนี้คือบ้านเขาที่เขาปลูกนะ
สมัยก่อนบ้านสไตล์คนอาลูกัสเขาทำอะไรเขาโชว์ให้ดู
อ๋อ
Muy guapa.
เป็นคนของที่นี่นะฮะ
ใช่ค่ะ บางคนก็ทอผ้า
อันนี้ชอบมีน้ำไหล
บางคนก็ทำเครื่องปั้นดินเผา อันนี้คือบ้านเนี่ย
นะคะ
คุณสามีก็เล่นแต่กีตาร์ไม่ช่วยเมียทำบ้านทำงาน
<laughs> บอกไปเหรอ
บ้านสวยเนอะ
แต่บ้านสวยเพราะว่าเขาทำจากปูนเนาะมันก็เลยมีความแบบมีบอลลูนด้วยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
นี่ค่ะมีเรืออยู่ข้างหลังด้วยน่าจะเอาเรือมาโชว์น่าจะเอาเรือมาโชว์ข้างหน้าครับ
คนตากผ้า ตรงนั้นมันเป็นทะเลไงคะทำให้เห็น
ใช่ไหมคะ
Aquí los Beatles.
อ๋อมีอีกมีอีกมีอีก
เดบิดกัน
อ๋อ The Beatles จอห์น เลนนอน
John Lennon con arena.
จอห์นเลนนอน
อ๋อนี่ไงรูปเขาเนี่ย
ก็นี่ไงที่แกถามหน่อย
นี่เนาะอ๋อนี่ไงเขาก็ถ่ายรูปนะ นี่ค่ะ มีความสวยงามดูต้นไม้เขาท่านผู้ชม เนาะพี่ จอห์น เลนนอน
Yeah, the joke of sex เลยยาละ Sí.
ทำไมเขาถึงมาอยู่ที่นี่ฮะ
Asia.
Japón. โมเฮ
นี่ก็คือ ศิลปกรรมของจอห์น เลนนอนที่เขามาอาศัยอยู่ที่นี่นะฮะ ในช่วงที่เขามีชีวิตอยู่ก่อนที่เขาจะโดนลอบฆ่านะฮะ จากแฟนของเขาเองนะฮะ ที่นิวยอร์กนะที่หนูไปเรียนมา <laughs> นะคะมีมาให้นิดหน่อยมีเกรดมาให้นิดหน่อย